และนี่เลยค่ะ Mercedes-Benz CLK สองร้อย Kompressor ปี สองพันห้า เป็นรถแค่ สอง มือเท่านั้น เซอร์วิสมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมทะยานค่ะ บอดี้คันนี้สวยมาก ๆ ค่ะ ดูความใสของเขาเป็นไง ใสกิ๊กจังหน้ารถของเจ้าคันนี้ก็เป็นโครเมียมแนวนอนแบบนี้นะคะ เป็นแม็กเดิม ๆ ของเขาเลยค่ะ ขนาด สิบหก นิ้ว รัดกับยางปีใหม่ ๆ เลยค่ะ ปี ยี่สิบสอง ค่ะฝาท้ายของเจ้าคันนี้นะคะ สามารถเปิดได้ด้วยรีโมทจากตรงนี้เลยค่ะ เบาะแถวหลังสามารถพับได้ด้วยการดึงสลักได้จากตรงนี้เลยค่ะ และประตูของเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นแบบ frameless สวยๆไร้ขอบเลยค่ะ ภายในของเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเทาแผงประตูรวมถึงคอนโซลก็เป็นสีเทาค่ะ ก็เป็นแอร์ออโต้ปรับแยกซ้ายขวา เจ้าคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบสี่ speed และพวงมาลัยของเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction สี่ก้านหุ้มด้วยหนังสีดำทรงสปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีขนาดกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถนั่งได้ถึง สองตำแหน่งด้วยกันค่ะ มีที่วางแขนด้วยนะคะ แอร์ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ legroom ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีประกันภัย รับประกันเครื่องเกียร์ สาม เดือน หมื่น กิโลค่ะ ยังไม่หมดค่ะ แถมฟรีน้ำมันเต็มถังไปเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถสามารถทักนุ้ยมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อน